สวัสดีครับโค้ชมารินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิค การเทรด BreakOut นะครับ แล้วก็ มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่อง BreakOut วิธีต่างๆด้วย แล้วก็มี trick อยู่อันหนึ่งด้วยนะครับ ก่อนอื่นฝาก ทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยก็ได้ แล้วก็ฝากติดตามเพจก่อนนะครับ ถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Breakout นะครับ วันนี้จะพูดถึงสาเหตุที่ราคาเบรกแนวรับแนวต้าน วิธีการดูแรงเบรกนะครับ ระยะเวลาของ sideway แล้วก็ false breakout ตรงนี้จะเป็นเทคนิคและการดูนะครับ false breakout ตรงที่ราคามันเบรกหลอกเนี่ยดูยังไงนะครับ runaway breakout นะครับ runaway แล้วก็ breakout แบบมี build up นะครับ แล้วก็ ตัวอย่างหนึ่งในการที่เราจะเทรด breakout นะครับ สาเหตุที่ราคามันเบรกแนวรับแนวต้านเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า มันเกิด imbalance หรือว่ามีความไม่เท่ากันเกิดขึ้นระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย การที่ราคาจะ break out ได้แสดงว่าราคาจะต้องเป็น sideway หรือว่าอยู่ในกรอบอะไรสักอย่างมาก่อนใช่ไหมครับ ก็คือส่วนมากก็มักจะเป็น ลักษณะของ sideway นั่นแหละนะครับ ก็คือราคาอยู่ในเด้งไปเด้งมาเป็นกรอบ sideway ที่อาจจะเป็น sideway เท่ากันเป็นสามเหลี่ยม หรือว่าเป็นกรอบพักตัว หรือว่า เป็นเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็น pattern ที่เป็น sideway ต่างประเภทต่างๆนะครับ เมื่อ มันเกิด sideway ขึ้นแสดงว่าแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันมีพอๆกัน หรือว่าแรงซื้อแรงขายมันหายไปทำให้ราคามันไม่ไปตรงไหนสักทางเลย ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดเป็นแนวโน้มได้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิด imbalance ขึ้น เมื่อแนวรับหรือแนวต้านนั้นเนี่ยมันมีคนซื้อมากกว่าคนขาย หรือคนขายมากกว่าคนซื้อขึ้นมานะครับ มันก็จะเกิดการเบรกแนวรับแนวต้านขึ้นนั่นเองนะครับ ราคาเบรกแนวรับ เพราะว่าไม่มีใครซื้อแล้ว หรือว่าแรงซื้อน้อยกว่าแรงขายนั่นเองนะครับ ราคาเบรกแนวต้านก็ตรงข้ามกันคือ แรงซื้อ มากกว่าแรงขายนะครับ มันเกิดความ imbalance กัน ก็เลยเบรกแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ วิธีการดูแรงเบรกนะครับ เราจะดูแรงเบรก ถ้าเป็น breakout จริงๆนะ ราคาจะต้องเบรกแบบ ปังๆออกไปเลยนะครับ เบรกแบบตุ้มแบบออกไปไกลมากนะครับ ออกไปแบบไม่ได้ออกไปแค่แบบ สมมุติว่าตรงนี้เป็น แนวรับแนวต้านนะ ถ้าราคาจะ breakout เนี่ย มันจะเบรกแบบปึ้งขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ด้วยแรงเบรกที่เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าราคามาแล้วก็แบบ มาแค่เนี้ย แบบเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่การกระเถิบ swing low หรือ swing high ใหม่นอกกรอบ เพราะว่ามันยังเป็นลักษณะของ sideway อยู่ถูกไหมครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เราสังเกตแรงเบรกเพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อว่า แรงเบรกออกจากแนวรับแนวต้านเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน มันมากพอที่จะให้เราเทรดแบบ breakout หรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะเทรดแบบ breakout แบบที่เป็นประเภท aggressive นะครับ ก็คือเข้าแบบจะเบรกแล้วก็รอย่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับ การเทรด breakout มีทั้งแบบกระโดดเข้าเลยกับรอให้ราคาย่อมานะครับ ก็ให้ดูที่แรงเบรกก่อนว่ามันมีแรงซื้อขายเบรกไปชัดเจนแค่ไหน หรืออีกเทคนิคนึงก็คือดูที่ time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไปก็ได้นะครับ แท่งเทียน 4 ชั่วโมง หรือแท่งเทียนdaily time frame ว่าแรงซื้อขายเนี่ยมันออกไปปิดข้างนอกได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะดูอีกสักแท่งหนึ่ง ถ้าอีกแท่งหนึ่งมันวิ่งกลับมาอาจจะเป็น false breakout ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ duration นะครับ ระยะเวลาของ sideway เนี่ยก็มีผลต่อการ breakout เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นเนาะ sideway ที่เป็น sideway ระยะสั้นๆ หรือเป็น sideway แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ย มักจะเบรกไปได้ไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแรงซื้อขายหรือ contraction การที่ราคามันบีบเนี่ย อาจจะมีแรงซื้อขายแบบไม่ได้มากมายมาก พอเบรกออกไปก็อาจจะเบรกไปนิดเดียวแล้วก็วิ่งกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น contraction ทางฝั่งขวามือ เป็น sideway ที่แบบเป็น sideway มายาวนานแล้วมาแบบหลาย เป็นสัปดาห์เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ time frame ที่เราดูด้วยนะ ถ้าดู time frame เล็กก็ดูขนาดมันนะครับ ดูขนาดบนกราฟว่ามันเป็น sideway มาแบบโหบีบมานานมากเลย เมื่อมันเบรกนะครับ sideway ประเภทเนี้ยขวามือเนี่ยมักจะเบรกออกแรงแล้วก็ ค่อนข้างจะเบรกไปไกล หรือเบรกแล้วก็เป็นเทรนต่อเลยนะครับ ก็จะเห็นกันบ่อยใน time frame ใหญ่ๆ อย่าง 4 ชั่วโมง หรือว่า daily ขึ้นไปเนาะที่เป็น บางเดือนแบบเป็น sideway ทั้งเดือนเลย หรือเป็น sideway มา 3 เดือนแล้ว เวลามันเบรกทีมันมักจะเบรกแบบแรงมากๆเลย ซึ่งมันก็มักจะมาพร้อมกับข่าวอะไรบางอย่างด้วยใช่ไหมอย่างเช่นข่าวเลือกตั้ง ข่าวอะไรใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนะครับเราก็สามารถดู duration หรือว่าระยะ ขนาดของ sideway ได้นะครับ ยิ่งอั้นนานก็ยิ่ง กราฟก็ยิ่งไปไกลนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของ false breakout ใช่ไหม โอเค false breakout นะครับ วิธีดูว่ามันเป็น false breakout ยังไง เราสามารถสังเกตที่ลักษณะของแท่งเทียนได้ด้วยนะครับทำไมมันถึงเกิด false breakout ขึ้น เพราะว่าเมื่อราคาเป็น sideway เนี่ย คนเทรดเดอร์ก็จะเข้า ออเดอร์แบบนี้ใช่ไหมครับ คือเข้า sell ข้างบน แล้วก็เข้า buy ข้างล่างถูกไหมครับ ทีนี้ เราจะพูดถึง Market Maker นิดนึงนะครับ เมื่อคนที่เป็นเทรดเดอร์ฝั่งรายใหญ่นะครับ หรือว่าพวก giant ต่างๆ บริษัทกองทุนธนาคารต่างๆ เขาจะเอาเงินจากเทรดเดอร์รายย่อย วิธีการรายได้ของเขาคือได้จากการที่เทรดเดอร์รายย่อยเทรดเสียถูกไหมครับ การเทรดมันคือการที่แลกเปลี่ยนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนได้ต้องมีคนเสียนะครับ วิธีที่เขาจะทำก็คือ เขาอาจจะใช้เงินทุนก้อนใหญ่ที่ทำให้กราฟมันขยับขึ้นไปได้สักนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ เข้าทำให้ราคามันเหมือนจะเบรกใช่ไหมเหมือนจะเบรกเกิดอะไรขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเบรกเทรดเดอร์ที่เทรดฝั่ง sell ที่แนวต้านก็มักจะวาง stop loss กันอยู่เหนือแนวต้านไปนิดนึงใช่ไหมเขาก็ทำให้มันขึ้นไปกิน stop loss นั่นแหละครับง่ายๆเลย เพื่อที่จะเอาเงินก่อน เอาเงินกิน stop loss ทีนี้ อันนี้นอกเรื่อง breakout ให้นิดนึงนะครับ พอราคามันขึ้นไปกิน stop loss เนี่ยเทรดเดอร์ฝั่ง sell นะครับ ก็จะคิดว่ามีส่วนหนึ่งที่คิดว่ามัน break out ก็เลยเข้า buy ตามถูกไหมครับ ไปเข้า buy ข้างบนเข้า buy เสร็จเทรดเดอร์ฝั่งที่เป็นคนที่คิดว่ามัน break out ก็เข้า buy มาตั้งแต่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมเข้า buy มันจะมีเทรดเดอร์2คนใช่ไหมคือคนที่ sell แล้วโดน SL แต่เข้าใหม่เข้า buy กระโดดไล่ตามราคานะครับ ฟังไว้นะใครที่ไล่ตามราคาเนี่ย แล้วฝั่งที่เป็น break out พอคิดว่าราคาจะเบรกแล้ว ก็เข้า buy ด้วยถูกไหมครับ ราคาทำอะไรเกิดขึ้น มันขึ้นไปเขียวอยู่แท่งหนึ่งแล้วมันก็แดงปิดตุ้มลงมา อ้าว ยังไงดี คนที่ sell ไปแล้วเสียดายอีกโดน stop loss ไปแล้ว บางคนไม่ได้เข้าซ้ำราคากลับลงไปเฉยเลย ก็เซ็ง ส่วนคนที่เข้า sell แล้วโดน cut แล้วเปลี่ยนเป็น buy โดนลากใช่ไหมติดดอย ถ้าโดน stop loss ก็จะตัดขาดทุนทันรอดไป ส่วนเทรดเดอร์ฝั่ง breakout ก็เจอเบรกหลอก <laughs> นะครับ เป็นเรื่องปกติของการเทรดเลย ซึ่งใครจะไปรู้ล่ะว่ารายใหญ่เขาจะเข้ามาตอนไหนถูกไหม แล้วมันเบรกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทีนี้มันทิ้งร่องรอยไว้ถูกไหมครับ เมื่อมันกลายเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันเลยกลายเป็นสัญญาณกลับตัวใช่ไหมทำให้เรารู้แล้วว่า อ๋อ มันเข้าข่ายการเบรกหลอกนะเนี่ย โดยที่แท่งเทียนสีแดงเนี้ยกลับลงมาปิดใต้แนวต้านอีกทีหนึ่ง ถ้าเราขยับกระเถิบขึ้นไปดูบน time frame ใหญ่ขึ้นไปอีก time frame หนึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นแค่ไส้เทียนข้างบนเท่านั้นเองนะครับ เป็นแค่ไส้เทียนของ time frame ใหญ่เท่านั้น ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เมื่อเราเห็นว่ามันเป็น false breakout แล้วเราก็อาจจะเข้าออเดอร์อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็วาง stop loss ให้อยู่เหนือบริเวณที่มันเคยทิ่ม spike ขึ้นไปนะครับ บริเวณที่เรียกว่า spike แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วพอราคาลงมาข้างล่างเป็นไง เทรดเดอร์ก็จะเข้า buy ใช่ไหมครับ เข้า buy กัน คนที่ buy ก็จะโดนแกว่งลงไปกิน stop loss คนที่เทรด breakout ก็จะกระโดดเข้า sell ตาม เพราะคิดว่ามันเบรกแล้ว ทีนี้ราคาทำอะไร ทิ้งไส้เฉยเลย เหมือนกันกับข้างบนเลยนะครับ เขาก็ market maker เนี่ยเขาก็จะต้องกิน stop loss ของรายย่อยก่อน ถูกไหมครับ เขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ต้อง sell แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณที่คนจำนวนมากวาง stop loss ไว้เต็มไปหมดเลย เขาก็เลย spike ลงไปกิน stop loss เพื่อเอาเงินก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะวิ่งกลับ แต่มันก็จะทิ้งรอยเท้าไว้ให้เราเช่นเดิม มันก็มักจะทิ้งรอยเท้าอะไรไว้ให้เราอย่างนี้แหละครับ ตลาดอ่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ มันรูดกลับมาเป็นไส้หมดเลย บน time frame day หรือบน time frame 4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตั้งสมมติฐานแล้วว่าอาจจะเป็นแค่ความผันผวนในรายวันที่เกิดขึ้นเฉยๆ เท่านั้นเองนะครับ แล้วราคาก็กลับขึ้นมาปิดบนแนวรับใหม่อีกทีหนึ่ง เราก็ค่อยหาจังหวะเข้าออเดอร์เข้าไปใหม่ก็ได้ อันนี้คือการใช้ลักษณะเทคนิคของ false breakout นะครับ วิธีการสังเกตเพื่อเทรดกลับตัวเมื่อมันเป็น false breakout มา อันต่อไปก็คือ runaway นะครับ runaway breakout บางทีเราอาจจะเจอราคาเบรกใช่ไหมเบรกออกจาก sideway เสร็จปุ๊บ เบรกไปเลยอ่ะ ไม่ลงมา retest หรือว่าไปเลยไปย่ออะไรกลางอากาศก็ไม่รู้ แล้วก็ขึ้นต่อเฉยเลย แบบนี้ราคามันไม่มารับเราใช่ไหมครับ แบบนี้ราคามันไม่มารับเรา เราจะทำยังไงดี เราไม่ได้ buy แล้วตรงเนี้ย เราก็ต้องไปรอราคามันทำการย่อตัวข้างบนถูกไหมครับ นี่ ลูกนี้นะครับ เมื่อราคามันทำการย่อตัวปุ๊บ เราก็จะเทรดในลักษณะนี้แหละ ซูมภาพมาให้ดูนะ มันราคาตอนขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็จะย่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะทำอะไรแบบนี้ให้เราเห็นก็ได้ แล้วเราก็รอให้ราคามันเบรกตู้มนี้อีกทีหนึ่งเราก็จะเข้า buy ตรงนี้ก็ได้นะครับใช้เทคนิคนี้ก็ได้ในการเทรดแบบ runaway breakout ถ้าราคามันเบรกแรงๆ แล้วมันไม่ย่อเลย มันไปพักตัวกลางอากาศอะไรแบบนี้ แล้วไม่อยากพลาดโอกาสที่จะเทรดตามเทรนด์นั้นนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับไปรอตอนมันย่อตัวพักตัวอีกทีนึง แล้วมันจะเบรกขึ้นต่อ ตอนนั้นเราก็ไป buy ก็ได้ แล้วก็ stop loss ไว้ใต้ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันหลุดลงมาก็คือมันอาจจะลงกลับลงมา retest ตรงนี้ก็ได้ เราก็รอเข้า buy ข้างล่างใหม่ก็ได้นะครับ วางแผนควบคุมความเสี่ยงให้รัดกุมด้วยนะครับ อันต่อมาเป็น breakout with build up นะครับ อันนี้แหละที่จะเป็น breakout ที่ผมแนะนำนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับข้างบนเลย เห็นไหมมี build up build up ก็คือมีการ มีการแสดงอาการอะไรบางอย่าง มีการทำโครงสร้างย่อยนิดนึงนะครับ ตรงในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่า build up นะครับ ให้สังเกตลักษณะการ break out แบบนี้ให้ดีนะครับ เขาเรียกว่าราคาเนี่ยจ่อเบรก ซึ่งหลังๆมาจะพักนี้ก็เห็นบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะที่กราฟเวลาราคาแบบเป็น sideway ปุ๊บ แล้วเวลามันจะเบรกไปฝั่งไหนนะ มันจะชอบทำแบบ มาครึ่งนึง แล้วก็มา แล้วก็เตรียมจะเบรกเหมือนราคาแบบจ่อแบบจะเบรกแล้วอะแบบขึ้นไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะแบบมาได้ครึ่งเดียวแล้วแล้วก็มักจะเบรกขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ มันจะแสดงอาการให้เราเห็นมาก่อน แต่อันที่มันโอเคเนี่ยมันจะมี build up แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็อาจจะเข้า buy ตอนมันเบรก เข้า buy ตอนมันเบรก แล้วเราก็วาง stop loss ไว้ใต้ build up ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการมันจะลดความเสี่ยงลงนะครับ ถ้าปกติเราเทรด breakout เป็นไง เรา buy ตรงข้างบนใช่ไหม แต่ SL เราต้องไปอยู่ใต้สวิงข้างล่างนี้เลย ถ้ามันไม่มี build up แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่มี build up เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ปึ้ง เราก็จะ buy ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะวาง SL ข้างล่าง ตรงนี้เห็นไหม stop loss มันก็จะน้อยลง ความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงด้วย ถ้ามันมี build up มันก็จะมีโครงสร้างย่อยให้เราวาง จุดตัดขาดทุนได้อย่างมี logic มีเหตุผลมากขึ้น เพราะเราอ้างอิงจากข้อมูลตลาดจริงๆ ถูกไหมครับ เราไม่ได้แบบว่าอยู่ดีมาตั้ง SL ตรงนี้ เพราะคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะลงมา ถึงครึ่งหรอกอะไรแบบนี้ อันนี้คือการคิดไปเองตามตลาดคิดแทนตลาดนะครับ ให้เราดูถ้ามันมี build up เกิดขึ้น แสดงว่าโอเค มันทิ้งรอยเท้าไว้ให้เราเข้าแล้วนะครับ build up อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามเหลี่ยมก็มี บางทีราคามันจะมาแล้วก็เหมือนจะจ่อจะเบรกข้างล่างแล้ว พอมันเบรกปุ๊บ เราอาจจะเข้า sell ตรงนี้ใช่ไหมครับSL จากที่เราจะวางไว้บนกรอบข้างบนนู่น เราก็ได้วาง SL ตรงบริเวณแถวๆนี้แทน มันก็ปลอดภัยกว่า ไม่ใช่ปลอดภัยกว่า มันก็ใช้ความเสี่ยงน้อยกว่า ถูกไหมครับ มันอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้ แต่ว่าเราก็ SL มันก็น้อยกว่าไปตั้งไว้ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหา breakout ที่มันมี build up เกิดขึ้นนะครับ หมดแล้ว <laughs> ไปดูตรงกราฟกัน ลักษณะตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็น sideway แบบนานมากเลย แล้วมักจะเบรกแรงแบบนี้ แล้วตามมาด้วยแบบมี gap ด้วย แล้วก็มักจะเป็นแบบตรงกับบังเอิญมีข่าวอะไรตรงนั้นพอดีด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้ราคาเป็น sideway เป็น sideway มานานมาก เห็นไหมว่าตรงนี้เรามี build up เกิดขึ้น นี่เรามี build up เกิดขึ้นแสดงว่าเราจะได้เข้า sell ตอนที่มันเบรกตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ยังนะ อันนี้ยัง เพราะว่าเรายังไม่เห็น build up อะไรตรงนี้ ไม่มีนะครับ ถ้าเราไปเข้า sell ตรงนี้ SL อยู่ข้างบนนู่น แต่ว่าเรามาเข้าตรงนี้แทน Sell ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันมี build up ตรงนี้เกิดขึ้น เราก็วาง SL แค่ตรงนี้ เห็นไหม เราก็จะใช้ความเสี่ยงน้อยลงกว่าการวาง stop loss ไว้ข้างบนกรอบข้างบนกว่ามากนะครับ เราก็จะ sell ตรงนี้ แล้วถ้ามันถูกทาง เห็นไหมครับว่า risk reward ก็ค่อนข้างคุ้มมากๆ แบบนี้นะครับ เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างการใช้ breakout ในการเทรดนะครับ เราต้องหากรอบ sideway ก่อน แล้วยิ่งเป็น sideway ที่เป็น sideway มานานแล้ว มันจะยิ่งมีโอกาสที่จะเบรกแรงมากขึ้น หรือถ้าเป็นแรงเบรกมากๆ อาจจะมี confirm อะไรอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเป็นแรงเบรกแบบแรงซื้อขายที่เบรกไปแรงๆ แสดงว่าราคามีโอกาสที่จะไปต่ออีกเยอะ แล้วถ้ามันไปแล้วมันไม่กลับมา retest นะครับ ก็อาจจะใช้เทคนิคการเล่นแบบ pullback ซึ่งจะมีอยู่ในอีกคลิปหนึ่งด้วยก็ได้ก็มีนะครับ หรือว่าอันไหนนะเมื่อกี้ตรงเทคนิคตรงนี้นะครับ ที่รอให้ราคามันไปย่อตัวกลางอากาศหรือไปพักตัวก่อน แล้วก็เทรดตามเทรนต่อไปก็ได้นะครับ ถ้าราคามันไม่กลับลงมา retest แล้วมันจะกำลังจะเบรกไปต่อครับ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการเข้าเทรดเนาะก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องของการ break out นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ในการเทรดของเทรดเดอร์ดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าติดปัญหาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ breakout นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าถามเข้ามาได้เลยนะครับ